สารพันบันเทิงกับดีเจเสิร์ช
ลูกทุ่งตะลอนทัวร์มาแล้วครับ
เอาละครับ โอ้โหเหาะมาเลยสวัสดีครับเฮียโอ้โหกะว่าจะลงท้องทุ่งกับเฮียสักวันหนึ่ง
โอ้โห เป็นยังไงครับสวัสดีครับ โอ้โห
หมดต้องแต่งชุดแบบไหนเนี่ย
ก็ธรรมดาครับ คือไม่ต้องอะไรมาก
อันนี้ลูกเกษตรอยู่แล้วนะ
ใช่ แต่งตัวดีไม่มีตังค์
ด้วย
แต่งตัวไม่ดีอาจมีตังค์เยอะนะครับเราอย่าดูกันที่
แย่เลย อ่าถูกต้องเลย การแต่งตัวเนาะอืม
การแต่งตัวเราวัดกันที่ใจกับวัดกันที่ผลงาน
อ่าที่กระเป๋าด้วยไม่ใช่เหรอ
กระเป๋ากระเป๋าบางทีก็ไม่ได้เอามานะฮะ อยู่บ้านส่วนใหญ่
<laughs> งั้นงั้นเดี๋ยวเฮีย
หิ้วไม่ไหว
ฮะ
กระเป๋าไม่ได้เอามาอีกแล้วเฮีย
ได้เลย ไม่มีปัญหา
โอนหน่อยเฮียอย่างนี้นะเออ
เดี๋ยวนี้ใช้ใช้มือถือหมดแล้ว
ถูกต้องครับ
วิวัฒนาการของเขาเรียกว่าโลกมนุษย์เราไปไกลมากเลย
อืม ครับมีแอปพลิเคชันให้ใช้หมดเนาะ
แต่
ว่า
วัฒนธรรมของเราค่อยๆลง
โอ้ใช่ไหม
นี่คือปัญหาที่เกิดมาณตอนนี้จริงๆนะครับ
อืม ครับ
แล้วเขาเรียกว่าความทรงจำหรืออะไรก็แล้วแต่กำลังถูกเลอะเลือน
อืม
กำลังถูกปัด ปัดไปปัดมาปัดจนเละเทะไปหมดเลย
โดยเฉพาะคนไทยเราเนี่ยบางทีลืมลืมบ้านเกิด
ใช่
ลืมศิลปะวัฒนธรรมไทย
ใช่
ไปหลงไหลแต่ โอ้โห
โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ คือมันเป็นแค่ช่วง
อืม
ฉาบฉวยแป๊บเดียว
อืม อืมฮึ
แต่เมื่อเราหลงผิดแล้ว ถ้าเรากลับมาได้ เราก็ถึงให้อภัยได้
ถูกต้อง
แต่วันนี้เนี่ยจะกลับไหม ถามว่าจะกลับไหมล่ะ
กลับสิ
ถ้าไม่มีคนสนับสนุนมันก็ไม่กลับ
เออเหรอ
นะฮะ
<laughs> กลับเพราะเฮียไงเฮียชวนให้กลับเนี่ย
มันกลับ ก็เนี่ย
กลับแล้วเนี่ย
ถึง ถึงบอกว่าการกลับมาเนี่ย
เออ อืม
เอาไม่ต้องมากหรอกครับ อยากจะให้ลูกทุ่งจ๋ากลับมา
ครับผม
ถึงบอกว่าวิงวอนขอร้อง
อืม
ใครที่ดูอยู่ชมอยู่เนี่ย ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ใครมีเพลงดีๆ
อ
ใครืมีนักร้องดีๆ
ม
เป็นลูกทุ่งไทยโบราณที่เขาที่เขาจะอนุรักษ์ไหม
อืม
ก็ถึงบอกว่าผมได้พี่เสิร์ชมาเนี่ย เป็นกุนซือในการที่จะโปรโมท
ครับผม
นะครับ ลูกทุ่งต้องเป็นลูกทุ่งมรดก มรดกลูกทุ่งให้ได้
ครับผม
นะครับ เราก็ถึงเล่นกันว่า ณ ตอนนี้ไม่มีใครทำ
อืม
แต่ร่วมมือกันแล้วนะ ร่วมมือคนเดียวมันก็ไม่ไป เพราะฝีพายอันเดียวมันก็ไม่แข็งแกร่ง
ครับเฮียชัยนรินทร์เป็นแม่ทัพก็แล้วกันนะ
ไม่ไหวแล้วครับแม่ทัพนี่เคยเป็นแม่ทัพมาเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย
ไอ้ยังไง อ้าวตอนนี้อย่าเพิ่งหมดแรงสิอืม
เกี่ยวกับเกี่ยวกับวงการลูกทุ่งเนี่ย
หมดเงินไปเท่าไหร่
อืม
หมดไปเท่าไหร่ มีแต่
มีพรายกระซิบบอก <chuckles>
ช่วย มีแต่ส่งเสริม
อืม
นะครับ สิ่งที่เราได้ตอบแทนนั้นคือน้ำใจสักนิด ขอให้มีแค่นี้ก็พอ
ใช่เลย
แต่ถึงบอกนะครับ คนเราหลายหลายร้อยชีวิตเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันหรอก มีคนนึงก็ดี
ครับ
คนนึงก็ไม่ดี มันมีมือสองด้านอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
แต่วันนี้เราจะเป็นมือด้านเดียว
ช่วยกัน
ด้านที่ดี
จับคนละไม้ละมือช่วยกัน
ใช่ เราจะจับทุกคนมาเป็นด้านเดียว
อืม
ไม่มีสองด้าน
อือฮึ ครับ
แล้วก็จะไปด้วยกัน จะได้เท่าไหร่ก็ติดตามชมนะครับเพราะเรามีผู้ใหญ่ในการสนับสนุนในการที่จะทำลูกทุ่งจ๋า
อือฮึ อือฮึ
ลูกทุ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ลูกทุ่งไม่กลายพันธุ์ดีกว่า
โอ้โฮ ลานเวทีที่เอดิสัน
เอดิสัน นะครับ
ศรีย่าน
วันที่หก
อือฮึ
เราเน้นนะครับ วันที่หกนะครับ ตั้งแต่เที่ยงวันนะครับ
หกสิงหาคม วันแรกเลย
ทุกวันเสาร์
อืม
นะครับ แต่เสาร์อื่นเนี่ย เดี๋ยวเราสักบ่ายสาม
ครับ
นะครับ เป็นต้นไป เพราะเราจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆนานาแล้วห้างเอดิสันก็ยังเปิดโอกาส
ยินดีสนับสนุนด้วย
สนับสนุนแล้วก็ให้ใครที่มีรายได้น้อย
อืม
มาคุยเปิดบูธให้
อ๋อ ให้สถานที่เป็นที่ค้าขายเลย
ค่าตอบแทนให้กระถามเนื้อด้วย
โอเค
โดยบางทีก็ไม่คิดตังค์ ถ้ามีรายได้เราก็ต้องช่วยเขาไม่ไม่กี่ตังค์บาทนะครับ
อืม ถูกต้อง ใช่
เพราะเขาต้องเปิดค่าน้ำค่าไฟค่าแอร์ทุกอย่าง
อืม
ถ้าเราเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใคร
ไม่เห็นแก่ตัว เออ
ไม่เอาเปรียบใครเนี่ยผมเชื่อได้ว่ายังไงนะครับ
ครับ
เราไปกันรอด
ถูกต้อง
ถึงบอกว่าวิงวอนอีกแล้ว
ครับ
ใครที่อยู่ชมอยู่นะครับ ขายของไม่ออก
ครับ อือฮึ
คิดอะไรไม่ตก ลองไปดูห้างเอดิสัน
อืม
แล้วไปดูว่าเปิดบูธบูธตรงนี้เมตรคูณเมตร เราขายตั้งแต่เล็กๆไป เราอย่าไปขายใหญ่
ใช่
เราจากเริ่มจากเล็กเราก็ไปใหญ่ได้นะครับ
อือฮึ
แต่เริ่มจากใหญ่ไปแล้วเจ๊งเป็นเล็กเนี่ยเยอะแยะไป
อืม
อย่าเจ๊งดีกว่านะครับ ถึงบอกนะ
ครับ
วันนี้เศรษฐกิจอย่างนี้ รัดเข็มขัดเส้นเดียวไม่พอต้องรัดสองเส้น <laughs> นะนะ
มองของตัวเองอยู่
นะครับ
<chuckles>
แล้วก็อย่า
รายการถ่ายทอดสด
อือฮึ
ทำอะไรนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งวันที่สิบวันที่หกเนี่ยตั้งแต่เที่ยงตรงไปเป็นต้นไปเนี่ย เราชมนะครับ เชิญชมนะครับ ถ่ายทอดสด
อือฮึ ครับ
ทาง พี เอส ไอ ทั้งหมดสี่ช่องก็คือหนึ่งหนึ่งสี่ทั้งจานเล็กจานใหญ่
ครับ
เราชมให้หมดเลย
อือฮึ
ว่าอะไรเกิดขึ้นมาก็บอกท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ รักน้อยๆรักนานๆเหมือนสายันพูด
อืม
นะครับ ก็รัก พี เอส ไอ หนึ่งหนึ่งสี่ กับหนึ่งห้าหกไว้นิดๆแล้วดูนะครับ ของเราของถูกมีที่ไหน
แต่คุณภาพ
คุณภาพดี
อืม
ของถูกไม่มีดี แต่ที่นี่ของถูกและดีมีที่นี่ พี เอส ไอ หนึ่งหนึ่งสี่ กับหนึ่งห้าหก
เฮียชัยนรินทร์รับประกันคุณภาพนะครับ
นะครับ น่ากระนอนครับ ครับผมและอย่าลืมนะ ลูกทุ่งนะครับ
ครับ
ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยคนละไม้คนละมือ ให้ลูกทุ่งมันผลักดันไปได้ให้เป็นลูกทุ่งระดับมรดกโลกให้ได้
แน่นอนเราต้องขับเคลื่อนด้วยคนลูกทุ่งเรานี่แหละนะครับ
นะครับ ใช่ครับ คนละไม้คนละมือนะครับ ขอร้องนะครับใครก็มาขอเชิญเลย
ครับ
ไม่ว่าท่านแม่พี่น้องใครก็ได้อยากจะมาดูคอนเสิร์ตฟรีณวันที่หกนะครับ เริ่มวันแรกก่อน
ครับ
วันที่หกสิงหาตั้งแต่เที่ยงนะครับ แล้วก็ใครจะขายของก็มากัน
ครับผม
นะครับ แล้วนักร้องก็เชิญตรงนี้เลย
อือฮึ
นะครับ เพราะออกเชิญเยอะๆไม่ได้ เพราะกลัวครับ ต่างคนต่างกลัวอะไรต่างๆนานาแต่ไม่น่ากลัวหรอกครับเพราะเรามี My Mouth Spray
มาตรการอ้าวแน่นอนมาตรการในการป้องกันเรื่องของโควิด
ใช่ครับ
อย่างมาตรฐานเลยนะครับอืมและผลิตภัณฑ์ใหม่
ใช่ครับนะครับ ดีๆ
My Mouth Spray นี่เลย
อ่าลองดูนะครับฉีดปื้ดเดียวคุณจะรู้ครับว่า
อืม
คุณจะนอนหลับสบายคอคุณจะโล่งขนาดไหน
อืมเสียงจะดีขนาดไหน
อ่า ใช่เสียงจะไม่ตกเลยนะครับ
ครับผม
จะไม่มีแหบแฮะนะครับไม่มีอะไรนะครับถ้าคุณรู้จัก
<laughs> อืม My Mouth Spray นี่นะ
นิดนิดหมายเมานะครับก็ฝากเกษตรกรท่านผู้ชมทางบ้านไว้ว่าดูอยู่ชมอยู่ฉีดปื้ดหนึ่งกลับมาปื้ดหนึ่งแค่นี้พอ
ครับ
แล้วคุณจะรู้ว่าไอ้ตัวร้ายๆอ่ะมันหายไปไหน
อืม
เออเราไม่รู้ว่าตัวไหนมันร้ายนะครับเราก็ฉีดไปก่อน
อ้าว เชื้อโรคแบคทีเรียไวรัสสารพัดที่อยู่ในปากเรานั่นแหละนะฮะแต่ถ้าปากหมาอย่างนี้ฉีดสองรอบใช่ไหม
ใช่ครับมันจะไป สองรอบสองรอบยังไม่อยู่นะครับต้องสามนะครับ
ขอบคุณครับ <laughs>
นะครับก็ฝากไว้นะครับสิ่งที่ดีเราจะเกิดกันที่วันที่หก
ครับผม
สิงหาคมตั้งแต่เที่ยงวันนะครับนั่งเอดิสันนะครับกับรับชมสดทาง พี เอส ไอ จานะครับหนึ่งหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าหก
ครับ
ติดตามชมไม่ได้ถ้าคุณไม่ชมแล้วคุณจะพลาดการอนุรักษ์ความเป็นไทย
เออ เสียโอกาส
เสียโอกาสนะครับแล้วก็อยากจะทำเกษตรอยากจะรู้ว่าเกษตรตัวจริงนะเกษตรอินทรีย์นั้นเป็นไงก็ดูช่อง
อืม
พี เอส ไอ หนึ่งหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าหกแค่นี้พอครับแล้วจะรู้ว่ากู้ดินนั้นเป็นยังไง
ครับ อืม
เวลากู้
ไม่ต้องเสียดอก
ไม่ต้องเสียดอกกู้หนี้คุณยังเสียดอกแต่กู้ดินคุณไม่ต้องเสียดอกคุณได้เงินแน่นอน
ครับ อือฮึ
ถ้าไม่ได้เงินเรายินดีคืนเงิน
ครับผม
นี่แหละครับถึงบอกท่านผู้ชมทางบ้านไว้นะครับก็ฝากไว้ครับดูแลช่องนี้เล็กๆน้อยๆแต่สาระเยอะมาก
อ่ะ ครับ
นะครับก็ดูแลกันนะดูแลกันต่อไปนะ
อืม ครับผมอย่าลืมแล้วกันนะครับ
<laughs> นะ ครับ
ติดตามรายการของเรานะครับ ผ่านรายการสารพันบันเทิงนะครับ
ฮะ
สารพันบันเทิง Channel Zab Channel นะครับ ทาง พี เอส ไอ หนึ่งหนึ่งสี่ และ หนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหกครับผม
ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับเนี่ยสวัสดีครับ
นะครับ ครับสวัสดีครับ มึงอะมันสารเลว
ฟ้าให้โอกาสฟ้านะ ฟ้าขอโทษ กูไม่อยู่กับมึงแล้วไอ้ชัย
ฟ้าทำอะไรผิด
ก็มึงมันขี้งกขี้โกงก็ฆ่าคนตายไง
ใครบอกฟ้า
เอาเป็นว่าฟ้าไม่อยู่กับเฮียแล้วละกัน
ฟ้า ไป อย่าไปยุ่งกับมัน
คนเนรคุณชาตินี้อย่าได้พบเจอ คนเลวอย่างเธอจงไปให้พ้นสายตาอุตส่าห์ทุ่มเทให้มึงแต่มึงไม่เห็นคุณค่าแถมยังหักหลังให้กูต้องมาเสียใจ ไอ้คนเลวๆ จงไปตามทางของมึง ไปถึงไม่ถึง ก็แล้วแต่มึงเป็นไป ทุ่มเทให้มึงแทบตายสุดท้ายมึงทำลายใจ หักหลัง และกลับมาเนรคุณ คนสารเลวมึงเลวมาจากสันดาน กูไม่ต้องการ คนเนรคุณอย่างเธอนับตั้งแต่วันนี้ขอเราอย่าได้มาเจอ ขวดน้ำให้เธอ ไปที่ชอบที่ชอบตลอดชาตินี้อย่าได้เจอกันอีก
มึงจะไปไหน ฮะ มึงมาทำเหี้ยอะไรไม่เป็นเลย
ปล่อยฟ้า
มึงทำธุรกิจกูเจ๊ง อีสารเลว เงินกูอยู่ไหน
เฮียเขาไม่ได้ให้ฟ้าเลย
แม้มึงโคตรเลว เลวทรามมาจากสันดาน มึงเป็นดังมาร ที่มาทำลายหัวใจ วันนี้มึงรู้หรือยัง กับสิ่งที่มึงเป็นไปก็เพราะผลกรรม ที่มึงทำไว้กับกู คนสารเลวมึงเลวมาจากสันดาน กูไม่ต้องการ คนเนรคุณอย่างเธอนับตั้งแต่วันนี้ขอเราอย่าได้มาเจอ ขวดน้ำให้เธอ ไปที่ชอบที่ชอบตลอดชาตินี้อย่าได้เจอกันอีกคนสารเลวมึงเลวมาจากสันดาน กูไม่ต้องการ คนเนรคุณอย่างเธอนับตั้งแต่วันนี้ขอเราอย่าได้มาเจอ ขวดน้ำให้เธอ ไปที่ชอบที่ชอบตลอดชาตินี้อย่าได้เจอกันอีก ขวดน้ำให้เธอ ไปที่ชอบที่ชอบตลอดชาตินี้อย่าได้เจอกัน เลย
พอวัยชราเริ่มจะมาชำเลืองหูตาก็หาเรื่องมันฝืดมันเคืองเห็นช้าฟ้าฟาง ได้ยินเบาๆตอนเสียงเรียกเข้าเบาบาง อนิจจา อนิจจังฉันเรียกดังๆยังไม่ได้ยิน พอวัยชราเริ่มจะมาเมียงมองเขาจะไปไหนก็ไม่คล่องจะขึ้นจะล่องเรียวแรงโรยริน แก่มาหลายปีเมียเก่าเขาหนีโบยบินได้ตัวหนูมาอยู่กินเสียงพูดได้ยินงูงูปลาปลา ฉันอยากจะไป อเมริกา อังกฤษ หูแกฟังผิด คิดว่ารังสิตไปลำลูกกา ขอเงินห้าล้านแม้ทำยิ้มหวานไม่ขัดศรัทธาควักมาได้พันห้าฉันจึงขออย่าลาจร พอวัยชราเริ่มจะมากังวลฉันจึงต้องมามองมนไม่มีสักคนเป็นคู่อยู่นอน สาวใหญ่ใจดีคิดว่าคงมีคู่ขอพรเชื่อหมอดูพยากรณ์ต้องมีแน่นอนอย่าอ่อนแอบอิง ฉันอยากจะไป อเมริกา อังกฤษ หูแกฟังผิด คิดว่ารังสิตไปลำลูกกา ขอเงินห้าล้านแม้ทำยิ้มหวานไม่ขัดศรัทธาควักมาได้พันห้าฉันจึงขออย่าลาจร พอวัยชราเริ่มจะมากังวลฉันจึงต้องมามองมนไม่มีสักคนเป็นคู่อยู่นอน สาวใหญ่ใจดีคิดว่าคงมีคู่ขอพรเชื่อหมอดูพยากรณ์ต้องมีแน่นอนอย่าอ่อนแอบอิงเชื่อหมอดูพยากรณ์หนุ่ น้อยแน่นอนคุณแอบแอบอิง
สวัสดีครับผมดีเจเสิร์ชนะครับนำข่าวดีมาบอกจะอาบน้ำล้างหน้าครั้งใดตอนนี้นึกถึงสบู่น้ำนมข้าวตราคุณเสิร์ชเลยนะครับสูตรใหม่ล่าสุดผสมน้ำผึ้งคอลลาเจนและทองคำอาหารผิวจากธรรมชาติไดมอนด์ครีมนะครับครีมบำรุงกลางคืนหรือ night cream ไฟว์ in วัน day cream บำรุงกลางวัน ทรี in วัน กันแดดกันได้ทั้งรังสี ยู วี เอ และก็ ยู วี บี ค่า เอส พี เอฟ หกสิบ บวกบวกบวกผมดีเจเสิร์ชรับประกันคุณภาพนะครับศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด สี่ สอง เก้า สี่ สอง ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด สี่ สอง เก้า สี่ สอง
กาแฟคิดดีพลัส ด้วยสูตรเฉพาะของกาแฟคิดดีพลัสคาปูชิโน่ที่เข้มข้นหอมละมุน รายแรกมีสารสกัดพลูคาว คาวตอง เข้มข้น เห็ดหลินจือ เจียวกู้หลาน รังนก แปะก๊วย โสม อะเซโรลาเชอรี่ เบต้ากลูแคนจากยีสต์ และสารสกัดสมุนไพรอื่นรวม ยี่สิบห้า ชนิด ได้แก่ ไฟเบอร์อิซูลิน ไซเลียมฮัส บิวเบอรี่ ลูทีน แอลคานิทีน ถั่วขาว ชาเขียว โคเอนไซม์คิวเทน ไบโอติน ซิงค์ วิตามิน บี สิบสอง ในปริมาณที่สูงกว่า เพียงคุณเปิดซอง คุณจะได้กลิ่นหอมกาแฟแท้ๆ สัมผัสถึงความเข้มข้น ละมุนลิ้น กลมกล่อม อย่างลงตัวที่สุดในจิบแรก ด้วยกาแฟอาราบิก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สดชื่น ตื่นตัว ไม่มีน้ำตาล ใช้สารสกัดหญ้าหวาน สตีวิออลไกลโคไซด์ และใช้ครีมน้ำมันรำข้าว จึงไม่มีไขมันทราน ไม่มีคอเลสเตอรอล กาแฟคิดดีพลัส ด้วยสูตรเฉพาะของเรา ได้รับการรับรองสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ รวมถึงผู้ใส่ใจรักษาสุขภาพทั่วไป ดื่มได้อย่างปลอดภัย กาแฟคิดดีพลัส ผ่านกระบวนการผลิตที่สะอาด ปลอดภัย จากโรงงานที่มีคุณภาพมาตรฐานส่งออก และมาตรฐานจากองค์การอาหารและยา เครื่องหมายฮาลาล และ จี เอ็ม พี สากล เอช เอ ซี ซี พี และเรายังได้รับการตรวจสารวิเคราะห์ ในการแสดงฉลากโภชนาการ หก ประเทศ ได้แก่ ญี่ปุ่น จีน ไทย อเมริกา ยุโรป ออสเตรเลีย กาแฟคิดดีพลัส คิดค้นสูตรที่ทรงคุณค่าเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ใส่ใจในทุกซอง มีปริมาณสารสกัดที่เต็มสูตร จึงอร่อย เข้มข้น กลมกล่อม หอมละมุน มั่นใจในคุณภาพ หนึ่งซอง สิบห้ากรัม ชงในน้ำร้อน หนึ่งถ้วยกาแฟ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ให้พลังงานเพียง ห้าสิบ กิโลแคลอรี่ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ พร้อมกับสุขภาพที่ดี ปลอดภัย ห่างไกลโรค กาแฟคิดดีพลัส รับประกัน ไม่เข้มข้น ไม่หอม ไม่อร่อยจริง ยินดีคืนเงิน สนใจสมัครเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โทร
ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด สี่ สอง เก้า ห้า แปด ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด สี่ สอง เก้า ห้า แปด
คิดดีพลัส เมตตา แบ่งปัน คือความสุขที่แท้จริง
สวัสดีค่ะจาจาไหทองคำนะคะ เจ้าของผลงานเพลงบ่ตั๋วกันมั่นสิตายบอนะคะ วันนี้นะคะอย่าลืมรับชมรายการสารพันบันเทิงนำโดยพี่ดีเจเสิร์ชนะคะ และทีมงานนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องสารพันบันเทิงด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สารพันบันเทิง เย้